ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ดี Fishing Muscle นะครับ วันนี้พบกับรายการใหม่ของเรา ชื่อรายการ Fit with Dream นะครับผม ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ดี Fishing Muscle นะครับ วันนี้พบกับรายการใหม่ของเรา ชื่อรายการ Fit with Dream นะครับผม ใช่แล้ว วันนี้ผมจะมาเล่นอกให้ดูนะครับผม มีคนไปคอมเมนต์ว่าอยากเห็น ผมเล่นอกให้ดูนะครับ วันนี้เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะเล่นเป็นท่า Incline Barbell เป็นเพสนะครับ เดี๋ยวจะใช้เป็นเบาะนี้นะครับ ปกติ ผมจะชอบเล่นเป็น free weight เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับผม เริ่มแรกผมก็จะวอร์มก่อนนะครับ ความกว้างของการจับนะครับ ผมจะจับกว้างประมาณ กว้างกว่าหัวไหล่นิดนึงครับ ไม่กว้างมากแล้วก็ไม่แคบมากจนเกินไปนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้วอร์มนะครับ เอาลงก็จะเอาลงอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาลงหายใจเข้านะครับ เอาขึ้นหายใจออก จะวอร์ม 12 ครั้ง โอเค ผมจะวอร์มประมาณ2เซตนะครับ ก็จะใช้แผ่น ลูก 20 ดูนะครับว่าการใส่เหล็ก แม่นหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราจะวอร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ 12 ครั้ง หรือมากกว่านั้นก็ แล้วแต่ เราจะ เล่นแบบไม่ไวมากนะครับ เอาลงช้าๆ แล้วก็เอาขึ้นช้าๆ ผมจะเล่นเป็น full length ใช่ไหม ถูกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเล่นเต็มพิสัยนะครับ เอาลง ให้สุด แต่ว่าไม่ถึงกับแตะอกนะครับ แล้วก็ ดันขึ้นให้สุด นี่ก็เป็นเซตที่1ครับ ปกติเซตแรกผมจะเล่นประมาณ2แผ่น แต่ว่าวันนี้ เพิ่งพักจากการเล่นหนัก จากการเตรียมการแข่งมานะครับ ก็เลย คิดว่าร่างกายอาจจะยังไม่พร้อม วันนี้ก็เลยเพิ่มเท่านี้ก่อนครับ หลักการของผมก็คือผมจะเล่นเป็นเทคนิคเป็นแบบพีระมิดหมดเลยครับ ทุกท่าทุกส่วนทุกเซตครับ ผมจะเล่นน้ำหนักที่เซตแรกที่เล่นประมาณ 12 ครั้งไหว แล้วก็ หมดแรงแล้วก็เซตต่อไปก็จะค่อยๆเพิ่มน้ำหนักจำนวนครั้งก็ปล่อยให้ร่างกายเป็นตัวเลือกนะครับว่าจะเล่นได้กี่ครั้งนะครับบางทีเราคิดก่อนที่เราจะเล่นนะครับมันเป็นการแบบ จำกัดขีดจำกัดของตัวเองนะครับบางทีเราอาจจะเล่นได้เยอะกว่านั้นแต่เราตั้งเอาไว้เท่านี้เราก็จะ วางเลยแต่ว่าผมจะไม่ทำแบบนั้นผมจะ เล่นจนกว่ามันไม่ไหวและจะได้รู้ว่าจำนวนครั้งของเราแท้ๆแล้ว มันเท่าไหร่ โอเค จบไปแล้ว ครับเมื่อกี้ก็เล่นผ่านไปแล้ว3เซตนะครับเซตที่4เริ่มมี กล้ามเนื้อมันเริ่มมีเส้นมีเลือดเข้าไปหล่อเลี้ยงนะครับมันก็จะ ดูแน่นขึ้น นี่เป็นเซตที่4นะครับ ปกติผมเล่นนะครับผมก็จะ ไม่ต้องการคนที่มาช่วย save เท่าไหร่ครับอย่างเช่น ผมเล่นเนี่ยน้ำหนักนี้ผมตีมันเป็น 100% ถ้ามีคนมา save แต่แค่นิดเดียวนั่นผมมองว่าการฝึกวันนั้นของผมมันไม่ใช่ 100% แล้วถ้าผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยผมก็จะวางเองนะครับส่วนใหญ่จะต้องการคนเก็บเหล็กให้มากกว่านะครับเพราะว่ามันเปลืองแรงครับผม เดี๋ยวจะเล่นให้ดู วันนี้ก็เล่นได้ไม่หนักมากนะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาซ้อมวันแรกหลังจากการแข่ง จบไปแล้วเซต4นะครับ ก็เซตสุดท้ายของรุ่น5นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นได้ประมาณ ตั้งใจจะให้มันอยู่ประมาณ 6-8 ครั้งประมาณนี้ครับเพราะว่าผมจะเพิ่มน้ำหนัก ทุกเซตเลยที่เล่นนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้การฝึกแต่ละครั้งเนี่ย มันเข้มข้นแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ชินกับน้ำหนักนะครับผมเล่นอย่างนี้มาเป็นเกิน15 ปีแล้วครับใช้เทคนิคนี้เทคนิคเดียว ไม่มีแปลก พิสดารอะไร โอเค ท่าต่อไปนะครับก็จะเล่นเป็น flat barbell bench press นะครับหรือว่าเป็นท่าเล่นอกกลางนะครับทำไมผม ถึงเล่นท่านี้เป็นท่าที่2ครับหลายคนก็จะเอาท่านี้เป็นท่าแรก เพราะว่าอะไรก็ตามมันอาจจะโหลดแผ่นน้ำหนัก ได้เยอะกว่าเพราะว่า มันใช้หลายอกช่วยกันเพราะมันเป็นอกกลางนะมันอาจจะใช้อกบนหรือว่าอกล่างรวมๆกัน มันเลยทำให้ออกแรงได้เยอะแต่ส่วนตัวของผม ผมจะเล่นเป็น incline barbell bench press ก่อนนะครับเป็นท่าแรกเพราะว่า มันเป็นท่าที่มันหนักนะครับสำหรับผม ผมก็เลยจะให้มัน อยู่ท่าแรกท่าที่หนักคือท่าที่ดีนะครับสำหรับผมเอามันไว้ก่อนเลยแล้วเราก็ใส่มันให้หนักๆส่วนท่าที่รองลงมาก็แรงก็จะลดลงไปตามธรรมชาตินะครับผมก็จะพยายามเล่นให้มัน หนักที่สุดเท่าที่จะไหวไว้ก่อนครับนี่ก็เป็น barbell flat bench press นะครับ เอาเลยนะครับเมื่อกี้เรา warm กันมาเต็มที่แล้วนะครับนี่เราจะเริ่มเซตแรกกันเลย เวลาเรานอนนะครับผมก็จะให้บาร์เบลเนี่ยอยู่บริเวณหน้าผากนะครับ ตรงนี้มันเป็น free weight นะเราพอเวลาเรายกออกมาเนี่ยเราจะ ให้มันอยู่ตรงนี้มันจะได้ไม่ชนตัวเก็บบาร์นะครับ สังเกตเวลาผมเอาลงนะครับผมจะเอาลงประมาณ เกือบชนหน้าอกแต่ว่าไม่ชนครับลึกที่สุดเท่าที่มันจะไม่ชนนะครับแล้วก็ เวลาผมเพสขึ้นไปเนี่ยก็คือจะดันให้อกมันทำงานเยอะที่สุดนะครับจังหวะสุดเลยแต่ไม่ถึงขั้นล็อกศอกอย่างนี้นะครับก็คือให้อกมันทำงาน ที่สุดแล้วก็เอาลง โอเค ก็ประมาณนี้ อกกลาง ครับเสร็จไปแล้ว flat bench press barbell นะครับเดี๋ยวท่าที่3นะครับผมจะเล่นเป็นดัมเบล incline bench press นะครับเมื่อกี้เราเล่นเป็นบาร์เบลไปแล้ว2ท่านะครับเป็น incline กับเป็น flat bench press เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นเป็น incline dumbbell bench press อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าที่ผมกลับมาเล่น incline dumbbell อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า1มันใช้ดัมเบลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอิสระกว่านะครับมันทำให้มุมเนี่ยสามารถลงได้ลึกกว่านะครับแล้วก็ดันได้สุดกว่า และอีกอย่างหนึ่งมันจะ ทำให้ฝึก balance ของกล้ามเนื้อ หน้าอกของเราให้มัน ได้ออกแรงเท่าๆกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งอกบนเนี่ยเป็นส่วนที่ผมคิดว่าตัวผมมันด้อยนะครับผมก็เลยกลับมาซ้อม เป็น incline อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า incline รอบนี้จะไม่ถึงกับ incline เหมือนตัวบาร์เบล Bench press incline เมื่อกี้นะครับอันนี้จะต่ำกว่าประมาณ ระดับหนึ่งนะครับต่ำกว่านิดนึงเพื่อให้มันอยู่กลางๆแบบ ให้มันได้มุมอีกมุมหนึ่งเป็นมุมใหม่เลยนะครับ เราก็จะไม่ warm แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ เล่นมาอกน่าจะใกล้จะไหม้แล้วครับคงไม่ต้อง warm แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับเวลาเล่นนะครับไม่ว่าจะเล่นที่ยิมไหนนะครับเราไม่ควรโยนดัมเบลนะครับผมคิดว่ามันเป็นการกระทำที่เสียมารยาทนะครับแล้วมันไม่ดีหรอกครับเล่นแล้วก็โยนดัมเบลแบบเนี้ยถ้าเผลอๆไป กระเด็นไปโดนคนอื่นนะครับมีเรื่องนะครับดัมเบลเนี่ยมันหนักนะครับเวลาเราเล่นเราก็ยกไปเก็บที่เดิมดีๆนะครับไม่ต้องโยนนะครับบางคนไปดูคลิป พวกโปรเขาอันนั้นอ่ะเขาถ่ายคลิปเป็น motivation แบบ โชว์ให้เราดูว่าถึงอารมณ์ซ้อมว่าเล่นแล้วมันแบบว่ามันให้ดูแล้วมันแต่ความจริงแล้วเนี่ยในชีวิตจริงอย่าไปทำแบบนั้นนะครับมันเสียมารยาท เราเล่นเราเล่นดีๆนะครับผมฝากไว้ เมื่อกี้ก็เล่น เป็น incline dumbbell bench press เสร็จไปแล้วนะครับปกติผมจะไม่ค่อยเล่นแบบบ้าน้ำหนักนะครับก็คือเล่นเท่าที่มันจะโดนที่สุดเท่าที่มันจะไม่ผิดท่าครับจะเล่นน้ำหนักแค่นั้นนะครับเพราะว่าผมเป็น เล่นเพื่อให้รูปร่างมันสวยงามนะครับไม่ได้เล่นเพื่อโชว์หรือว่าบ้าพลังอะไรครับนี่ก็เป็นท่าที่สี่ท่าที่สี่ก็จะเป็น machine fly นะครับ ก็จะ ตั้งเอาไว้ อย่างสมมติว่าอันนี้เป็นมุม180องศานะครับผมก็จะให้มันเลย กว้างกว่า180องศาไปนิดนึงครับเพื่อให้มันยืดได้เต็มที่ขึ้นนะครับ ท่านี้ก็จะเล่นไม่หนักมากนะครับ ยืดไปให้สุด ต้องเอาเข้ามา ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันเล่นอกนะครับนี่ก็เป็น เซตที่4นะครับจบไปแล้ว ก็คือเราก็จะเล่นประมาณนี้แหละครับวันนี้ก็มาถ่ายคลิปเล่นอก ให้คนที่เขาคอมเมนต์ว่าอยากเห็นผมเล่นอกนะครับถ้ามีใครสงสัยว่า ท่านี้มันเล่นยังไงหรือว่าเล่นแล้วมันไม่โดนนะครับ ลองไปทำตามดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่า ทำแล้วมันไม่โดนหรือว่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับผม แล้วพบกันนะครับฝากติดตาม Channel Fishing Muscle นะครับอันนี้ก็เป็นรายการใหม่เป็นรายการ Fit with Dream นะครับ Fit กับ Dream นะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วพบกัน